โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง HARTBEAT RACING นะครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยพบเคยเจอนะครับ พบเจอครั้งแรกในชีวิตเลยด้วยซ้ำนะครับ คือผมติดเชื้อไวรัสโคโรนา สิบเก้า นะครับ หรือว่าเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผม ก็คือว่านะครับ ผมปกติผมไม่เคยติดเชื้ออะไรอย่างนี้เลยนะครับ เป็นเชื้อยอดฮิตด้วยนะครับนะก็เป็นไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นะครับ ที่ผมติดโควิดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างและวิธีป้องกันนะครับผมทั้งวิธีป้องกันประสบการณ์นะครับ ผมจะเล่าให้รวบเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่านะครับ ประสบการณ์ก่อนนะครับผม ที่ผมนะครับติดโควิด สิบเก้า นะครับ ได้ก็เพราะว่านะครับผมไปฝึกงานที่โรงงานแห่งหนึ่ง อันนี้ผมขอไม่เอ่ยนามโรงงานนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบริษัทเขาจะเสียหายเอานะครับ ก็โรงงานหรือว่าบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ในตัวอมตะนครชลบุรีนะครับ คือว่านะครับ ผมไปฝึกงานนะครับ ไปฝึกงานที่โรงงานนะครับ แล้วก็ผมกำหนดฝึกผมนะครับกำหนดฝึกผมก็หนึ่งปีนะครับ แต่ตอนนี้แต่ผมเต็มแต่ตอนนี้นะครับ ผมฝึกได้แค่สิบเดือนเองนะครับ อีกสองเดือนก็จะจบแล้ว แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่คับขันเนาะทุกคนโควิด สิบเก้า นะครับ ระบาดไปทั่วเลยนะครับ ในตัวเมืองชลบุรีก็ล่อไปพันกว่าเลยนะครับ วันนั้น <coughs> นะครับ ก็ทางบริษัทนะครับ ได้ประชุมหารือกันนะครับ ส่งตัวนักศึกษาฝึกงานกลับบ้านนะครับ อ่าส่งตัวนักศึกษาฝึกงานกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็เขาก็นะครับก็เนาะก็ทุกคนก็ให้ก็หยุดให้นักศึกษาทุกคนนะครับ ให้นักศึกษาทุกคนหยุดอยู่หอนะครับ หยุดอยู่หอนะครับ ไม่ต้องออกไปไหน หยุดอยู่หอนะครับ ก็เรื่องเป็นงี้นะทุกคน ตอนที่ผมอยู่ในหอนะครับ ก็โรงงานผมไม่ได้ติดเชื้อจากโรงงานหรือว่าที่ไหนนะครับ ผมติดเชื้อจากที่หอนะครับ และเพื่อนผมนะครับ ผมก็ติดเชื้อจากเพื่อนผม เพื่อนผมเป็นคนเอาเชื้อมาคนแรกนะครับ ซึ่งว่านะครับเพื่อนผมเดินลงไปข้างล่าง ก็น่าจะไปทำนู่นทำนี่ด้วยเนาะก็อาจจะอยู่ใกล้ชิดกับคนติดโควิดนะครับ อาจจะอยู่ใกล้ชิดกับคนติดโควิด สิบเก้า แต่คนนั้นอาจจะยังไม่รู้ตัวนะครับ ซึ่งว่าวันนั้นนะครับ ผมไปตรวจ เขาจับตรวจก่อนกลับก่อนกลับได้สองวันนะครับ เขาจับตรวจนะครับเขาจับตรวจโควิด สิบเก้า ซึ่งเพื่อนผม เป็นบวกคนเดียว เพื่อนผมทั้งหมดเป็นลบนะครับ มีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นบวกนะครับ ก็อยู่ห้องเดียวกับผมด้วยนะครับ ก็ เขาก็ตรวจนะครับ เป็นบวกนะครับ ทางหมอทางอาจารย์ในทางที่คุมคนคุมหออาจารย์ที่คุมหอนะเขาก็เลย สั่งแยกนะครับ แยก ไปอยู่ห้องอื่นนะครับ ซึ่งตอนนั้นมันไม่ทันแล้วนะครับ ผมทุกคน ตั้งแต่รู้ว่าเพื่อนผมเป็นโควิด สิบเก้า นะครับ อาการผมมาเลยร้อนเนื้อร้อนตัวนะครับ ไอ คันคอ แล้วก็หวัดนะครับ มาสี่อย่างเลยนะครับ ซึ่งวันต่อมาอาการผมก็เริ่มมาเริ่มก็เจ็บเริ่มเจ็บคอนะครับ วันนี้วันก่อนกลับหนึ่งวันนะเริ่มเจ็บคอ ไอจามนะครับ ผมกับเพื่อนผมก็ต้มน้ำขิงกินกันนะครับ ผมกับเพื่อนผมก็ต้มน้ำขิงกินกัน กินกันกินกัน พอมาวันกลับนะครับ อาการมาอีกหนึ่งอย่างครับ อาการปวดหัวครับ มันหนักหัวแบบ กินพาราสองเม็ดก็ไม่หายนะครับ ก็ปวดหัวมากปวดแบบ ทุกคนผมพูดไม่ถูกอะมันปวดแบบปวดจริงๆอะมันปวดแบบ ผมพูดไม่ถูกอะทุกคนนะครับ มัน ผมพูดไม่ถูกนะครับ ก็มันปวดแบบ เหมือนจิกอะเหมือนปวดไมเกรนอะนะครับ ก็นั่งรถบัสมานะครับ ก็ตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ตัวว่าผมติดหรือไม่ติดแต่ผมทำใจไว้ตั้งแต่ที่ชลบุรีแล้วครับยังไงมันต้องติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเพื่อนผม มันติดนะครับ มันติดโควิด สิบเก้า ครับมันตรวจรอบแรกมันเป็นบวกนะครับ ก็ นะครับ ทำใจผมก็ทำใจไว้แล้วนะครับ แต่ที่แรกผมก็คิดกับเพื่อนผมคิดในทางที่ดีนะ คิดว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันอาจจะผิดพลาดสักอย่างหรือว่าผลตรวจอาจจะผิดพลาดก็ได้ นะครับ อาจจะเป็น ลบ อาจจะเป็นลบก็ได้ แต่ว่าแบบแบบใส่แบบผิดพลาดตรวจผิดพลาดอย่างเงี้ยผิดพลาดทางการแพทย์แต่จริงๆ ไม่ใช่ครับ มันติดจริงนะครับ พอผมกลับมาบ้านปุ๊บ <coughs> ทางเพื่อนผม ก็ไปตรวจโควิดเนาะส่วนอำเภอตำบลผมผมตรวจวันผมตรวจอีกวันหนึ่งแต่ผมไม่ได้ตรวจวันที่ผมมาผมไม่ได้กลับผมยังไม่ตรวจแต่เพื่อนผมอยู่โซนนู้นตรวจก่อนนะครับ ซึ่งผลออกมาแบบชัดเจนมากทุกคน เป็นบวก พอเพื่อนผมบอกเป็นบวกปุ๊บ หนึ่งผมนอนจับไข้นะครับสองผมไอไอผิดปกติสามผมเจ็บคอ สี่ผมท้องเสียคือทุกคนคือมาครบเลยอะ ตัวร้อนตอนตีสามผมตื่นมาตีสามตัวสั่นนะทุกคนตัวสั่นอย่างเงี้ยสั่น งึกอย่างเงี้ยนะครับคือแบบผมนอนไม่หลับเลยเว้ยตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสามผมนอนไม่หลับแบบผมตัวสั่นอะ พอยืนพอพอยืนลุกยืนขึ้นมานะครับมันมึนหัวเวียนหัวแบบ โอนเอ็นโอนเอ็นนะทุกคนนะครับ พอมาวันที่หนักสุดนะครับประมาณวันที่สองที่ผมกลับมาวันนั้นหนักสุด ท้องร่วงตัวร้อนนะครับ แล้วก็ไอไอมากไอเสมหะเยอะมากนะครับเป็นหวัดจามไม่หยุดเลยนะครับ ผมก็เลย ไปตรวจนะครับ พอวันที่สามเอ้ยวันวันที่สองยังไม่ตรวจวันที่สามนะครับวันที่สามเรารู้ว่าเราหยุดรู้อย่างชัดเจนเลยคราวนี้อาการมาครบนะครับ ปวดหัวตัวร้อนไอเจ็บคอนะครับจมูกไม่ได้กลิ่นนะครับแต่ลิ้นยังรู้รสอยู่นะครับ ซึ่งว่าผมอาการผมออกไวมากทุกคนอาการผมออกไวมากออกไวกับทุกคนเลยนะครับผมก็กินน้ำสมุนไพรอย่างเช่น น้ำ น้ำ น้ำขิงนะครับกระชายนะครับฟ้าทะลายโจรนะครับผมแล้วก็ดมเครื่องยำนะครับดมเขาเรียกว่าอบยาเนาะแบบคุมโปงแล้วสูดเข้าไปนะครับเป็นแบบ อบยานะทุกคน ก็เพราะเป็นเพราะสมุนไพรด้วยนะครับที่ทำให้ผมหายไวนะครับ และก็ พอหมอแจ้งผมเป็นบวกผมก็ทำใจได้นะผมไม่ผมไม่คิดอะไรแล้วผมทำใจไว้ยังไงผมก็บวกแน่นอนเพราะอาการ มันออกแล้วนะครับจมูกไม่ได้กินนะครับแล้วก็ทางรถโรงพยาบาลทางรถโรงพยาบาลนะครับก็รับผมไปที่บึงนารางเอ้ยพูดดีไหมเออบึงนารางครับก็ไปตรวจ ไปไปตรวจปอดไปตรวจเลือดนะครับ ซึ่งว่าปกตินะครับ แล้วก็ทางโรงพยาบาลก็ส่งตัวไปที่โรงพยาบาลสนาม บึงสีไฟนะครับ ก็ไปรักษาที่นู่นสิบสี่วันนะครับแล้วก็ทางหมอนะครับก็ให้กินยาไวรัสอะไรราคาที่เสียอะไรสักอย่างเป็นยาไวรัสนะครับยาฆ่าไวรัสนะครับเป็นยาฆ่าไวรัสนะครับกินเก้าเม็ดสองวันเก้าเวกินเก้ากินสิบแปดเม็ดหนึ่งวันเนาะเออสิบแปดเม็ดสิบแปดเม็ดหนึ่งวันนะครับ แล้วพอวันที่สองวันที่สามวันที่สี่วันที่ห้าก็กินสี่เม็ดสี่เม็ดสี่เม็ดนะครับผม ก็รักษาจนหายนะครับแต่ผมมีแผนนะครับว่าถ้าผม อันนี้แล้วนะครับถ้าผม หายแล้วนะครับ ผมจะ บริจาคนะครับสิ่งของไม่ใช่สิ่งของแบบของกินนะครับอย่างเช่นมาม่าไวไวน้ำดื่มนะครับผมจะบริผมจะไปบริจาคที่โรงพยาบาลสนาม บึงสีไฟนะครับเขารักษาให้ผมหายได้ผมก็ต้องไปช่วยนะครับเพราะว่าผมเข้าใจเพราะว่ามันทรมานมันหิวมากคนทุกคนหิวทุกคน ขนมที่วิไลไปแจกให้นะครับผมไม่ได้กินเลยนะครับเขาแย่งกินก็แบบดื้อกินกันเลยนะครับแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าเขาหิวกัน นะครับเขาหิวมาก นะผมเข้าใจความรู้สึกของคนนะครับผมก็หิวนะทุกคนผมก็เออหยิบขนมมาชิ้นสองชิ้นแต่เขาหยิบ ผมก็ถือว่าเออถือว่าเราแบบเออทำบุญถือว่าบริจาคของให้เขานะเออนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะกลับไปนะครับไปบริจาคของให้โรงพยาบาลสนามนะครับก็ เราก็เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นโควิดเพราะเราเคยเป็นมาแล้วนะครับตอนนี้ พอพอถึงวันสุดท้ายเขาตรวจนะครับตรวจโควิดนะครับเอาแหย่จมูกนะ สวอปนะครับก็เรียกว่าสวอป ผลออกมาเป็นลบนะครับก็ดีใจดีใจเป็นอย่างยิ่งครับแล้วมากักตัวที่บ้านอีกสิบสี่วันนะครับคือ รวมเวลารวมระยะเวลารักษาทั้งหมดหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับผมก็ ทำใจนะครับผม ส่วนวิธีป้องกันนะครับวิธีป้องกันนะครับก็ เวลาทุกคนไปที่แออัดหรือว่าชุมชนแออัดขอให้ทุกคนเว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ พกเจลแอลกอฮอล์นะครับนี่ เจลแอลกอฮอล์ต้องพกตลอดนะครับแล้วก็แมส โควิดสมัยนี้ครับแนะนำให้ใส่แมสสองชั้นนะครับชั้นเดียวเอาไม่อยู่นะครับต้องใส่สองชั้นนะครับถ้าทุกคนแบบ แบบระแวงนะครับหรือกลัวครับให้ใส่ face shield ด้วยนะครับผมก็มีอยู่ face shield นะครับวางอยู่ข้างบนนะครับ face shield นะครับ แล้วก็อะไรหลายอย่างครับคือป้องกันให้ดีทุกคนล้างมือแล้วก็เวลาเราไปตลาดหรือว่าไปที่ไหนมาแล้วห้ามเอามือขยี้ตาเด็ดขาดนะครับเราต้องล้างมือก่อนเนาะ ห้ามเอามือขยี้ตาแหย่จมูกนะครับนี่แหละสาเหตุที่คนติดโควิดกันนะครับก็ ขอให้ทุกคนนะครับป้องกันนะครับให้ดีนะครับ save นะครับ save ตัวเองให้ดีนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ สู้ๆไปกับ วิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับก็ ยังไงทุกคนก็ต้องนะครับทุกคนก็ต้องแบบรอดอยู่แล้วนะครับรอดไปด้วยกันสู้ไปด้วยกันนะครับผม โอเคแล้วถึงสถานการณ์ถึงผู้บริหารผู้บริหารจะห่วยก็เออแล้วแต่เขานะครับก็ช่างแม่งนะครับ โอเคใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็ประสบการณ์ผมมีเท่านี้เนาะทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะครับใส่แมสนะครับ สวมแมสให้เป็นสองชั้นนะครับพกเจลแอลกอฮอล์หรือว่า face shield นะครับถ้าไปจับสิ่งของแนะนำให้ทุกคนซื้อถุงมือยางด้วยนะครับถุงมืออนามัยถุงมือยางอะนะครับถุงมือยางพอใช้เสร็จแล้วปุ๊บก็ทิ้งลงถังขยะนะครับมัดถุงแล้วทิ้งลงถังขยะแล้วก็เผาเลยนะครับเพื่อหยุดยั้งเชื้อนะครับเพราะว่าเชื้อโควิดเดี๋ยวนี้มันอยู่บนอากาศได้นานแล้วนะครับก็เชื้อมันเริ่มแข็งแรงขึ้นสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์อะไรเริ่มมาแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับ ปลอดภัยกับโควิดนะครับป้องกันตัวให้ดีป้องกันให้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพื่อจะไม่ให้ทุกคนแบบเออ เป็นกังวลใจครับคือป้องกันดีสุดทุกคนนะครับผม โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาดูผมเสียเวลามาดูผมนะครับผมก็ครั้งนี้นะผมจะกลับมาทำคลิปให้เต็มที่เลยทุกคนจะกลับมาทำคลิปให้เต็มที่เลยนะครับเอาที่แบบ เอาแบบจุใจคนดูอะเออนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ